ผมนายสมเกียรติแซ่คู นายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับสโมสรโรตารี่ ซู่หลินฟังหยวนแห่งประเทศไต้หวัน ที่ได้ทำกิจกรรมทำห้องผลิตโลหิตช่วยสังคมที่ไต้หวัน ผมหวังว่าสโมสรโรตารี่ซู่หลินฟังหยวนและสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์จะได้ร่วมมือกันทำกิจกรรมช่วยสังคมตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อดีตนายกธวัชชัย ฉัตรวิทยานนท์ ผมขอแสดงความยินดีกับสโมสรโรตารี่สู้หลินฟังหยวน ที่ประสบความสำเร็จในการทำโครงการที่เป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนตามเจตนารมณ์ของโรตารี่ และขอให้สโมสรโรตารี่สู้หลินฟังหยวน ประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมตลอดไป
嗨，祝贺树林方圆社友的成功，能实现了为社区建设捐血社的目标。我们นวมินทร์非常高兴和自豪参加这个项目，希望有更多机会跟你们合作活动。祝大家健康、安全、幸福。谢谢，P P วรภา，再见，拜拜。
Fengyuan and Bangkok Nawamin have signed as friendship club in Rotary years twenty seventeen twenty eighteen. Since then, we have done many humanity global grant projects together. One of those most successful projects is Blood Donation Center in Taipei. I would like to take this opportunity to congratulate for your great success in the year of Rotary Open Opportunity. All the best. สุริงฟังเหยิน จัน Bangkok Nawamin จัน จัน Blood Donation Center จัน จัน จัน
สวัสดีครับ ผมอดีตนายกพีระพลกองอาสา สโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์ภาค สามสามห้าศูนย์ ผมได้รับรายงานว่าทางสโมสรซู่หลินฟังหยวนถึงภารกิจการสร้างห้องรับบริจาคโลหิตเพื่อชุมชนซู่หลินทางตอนเหนือของประเทศไต้หวัน กระผมขอแสดงความยินดีจากใจถึงท่านนายกและคณะกรรมการบริหาร ขออวยพรให้โครงการของท่านจงประสบแต่ความสำเร็จตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ดิฉันนายกรับเลือกเรวดีธนสารสิน สโมสรกรุงเทพนวมินทร์ ภาค สามสามห้าศูนย์ ขอแสดงความยินดีกับสโมสรสู้หลินฟังหยวน ที่ทำโครงการศูนย์รับบริจาคโลหิตได้สำเร็จ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้ช่วยคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างมาก และขอแสดงความยินดีกับคนในพื้นที่สู้หลินด้วยค่ะ 恭喜台湾树林地区捐血中心正式启用。我们衷心希望捐血中心能够为人类带来更多的健康幸福。
สวัสดีค่ะ สโมสรสู้หลินฟังหยวนทุกๆท่านนะคะ จากนายกก่อตั้งอวยพรบุญทโก สโมสรกรุงเทพนวมินทร์ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่โครงการประสบความสำเร็จค่ะ
สวัสดีครับ I'm P P Charan Mekomon from Bangkok Nawamin. I would like to take this opportunity to say congratulations for the great successful of Global Grant Project of Blood Donation Center that Shulin Fangyuan and Bangkok Nawamin have done together. Hope this center will help a lot of people in your country. Thank you.
สวัสดีค่ะ วิภาวี ลิ้มจิรพิญญา เลขาสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์ ขอแสดงความยินดีกับสโมสรโรตารี่ซู่หลินฟังหยวน ที่ได้ประสบผลสำเร็จในการทำโครงการศูนย์รับบริจาคเลือด ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
您好， Greetings from Bangkok, Thailand. I'm President nominee Tanita Pakjamsai from Rotary Club of Bangkok Nawamin, District three three five zero. I would like to extend my congratulations to the opening of the Blood Donation Center, which is a global grant project between Rotary Club of Shulin FungYuan and Bangkok Nawamin. This center will assist Shulin community and surrounding areas in the treatment of illness. I wish this center to give a long continuous service in the community. Our friendship between Taiwan and Thailand will be forever. Thank you. 各位保重，希望可以尽快见面。